ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมัน
สวัสดีค่ะ นิสิตทุกคน อาจารย์นันทิชาลิ้มชูวงศ์นะคะ ขอแสดงความยินดีกับนิสิตกศวชั้นปีที่ 4 ตอนที่สอนพวกเรารุ่นนี้อาจารย์ก็เป็นอาจารย์ใหม่ ก็รู้สึกดีใจที่มีโอกาสได้สอนพวกเราจริงๆ แล้วก็ได้เจอนิสิตที่มีความตั้งใจเรียน ช่วยเหลือกันในการทำงานเป็นอย่างดี ให้ความร่วมมือระหว่างที่อาจารย์สอนนะคะเป็นอย่างดีด้วย ซึ่งพวกเราตอนนี้ก็ เรียนหลักสูตรกศวเคมี 4 ปีเต็มๆแล้วเนาะ ก็หวังว่าพวกเราเนี่ยจะได้นำองค์ความรู้ความตั้งใจ ก็ขอให้นำไปพัฒนาต่อยอด ก็ขอให้พวกเราประสบความสำเร็จในวิชาชีพนี้ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ยังไงก็กลับมาทักทายกันได้นะคะ บ๊ายบายจ้า
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ปูนหรือว่าอาจารย์สุชีวินนะครับ ก็จะมาขอกล่าวอะไรสักหน่อยนะครับกสบเนี่ยได้เจอกันเต็มๆในวิชาเคมีอนินทรีย์ด้วยบุคลิกของกสบปกติที่ช่างพูดช่างจามากกว่าอาจจะมีความกล้าแสดงออกบ้าๆบอๆมากกว่า ก็ดูตลกดีนะครับน่ารักดี อันนี้เป็นคำชมนะแม้ว่าอาจจะยังเหลืออีก1ปีที่จะต้องไปฝึกสอนก็เป็นการเอาความรู้ที่เราได้เรียนมาตลอด4ปีเนี่ยไปใช้ก่อนที่ จะอวยพรอะไรให้กับเราเนี่ยผมก็อยากจะบอกว่าขอโทษนะครับถ้าเกิดว่าใน4ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ทำอะไรให้พวกเราไม่สบายใจครับถ้าผม ได้ทำไปโดยไม่ได้ตั้งใจก็ขอโทษด้วยผมมองว่าส่วนหนึ่งของการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ต้องรู้จักที่จะเผชิญปัญหาแล้วก็แก้ไขปัญหานะครับแล้วก็แต่ยังไงก็ตามผมก็จะขอบอกว่าให้ทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับนะก็วันนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ ก็อาจารย์ชัชราพรนะคะ เป็นที่ปรึกษาของนิสิตชั้นปีที่ 4 ยังจำได้วันที่ประถมนิเทศกันว่า ทุกคนมาด้วยหน้าตาบุคลิกลักษณะยังไงนะคะ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยจากประถมนิเทศจนร่วงเลยมาจนปัจฉิมนิเทศนี่ก็4 ปีแล้วอยากจะบอกพวกเราว่าดีใจที่ได้เป็นที่ปรึกษาพวกเราเช่นกันนะคะมันเป็นรุ่นที่ พิเศษแหละเนาะเรารู้กันอยู่แล้ว อาจารย์ก็ยินดีนะคะกับ ทุกๆความพยายามและทุกๆความสำเร็จที่พวกเราค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นมานะคะ สิ่งที่จะฝากให้พวกเราบอกพวกเรามาตลอดนั่นแหละว่ากรรมคือผลของการกระทำดังนั้นถ้าพวกเราทำดีคิดดี สิ่งดีๆมันก็จะย้อนคืนกลับมาหาพวกเราเอง แล้วก็ขอให้พวกเราประสบความสำเร็จในชีวิตที่เรากำลังจะเดินต่อไปข้างหน้า ถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อสอบถามมาหาอาจารย์ได้ตลอดก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษาพวกเราเสมอนะคะ ก็ ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ